สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มนุษย์ทุกคนนั้นย่อมมีอุปสรรคในชีวิตที่มากน้อยแตกต่างกันไป ก็ขึ้นอยู่กับบทบาทและหน้าที่ของแต่ละคนครับ หลวงวิจิตรวาทการได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการต่อสู้กับอุปสรรคไว้ว่า ในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ปลาย่อมจะว่ายทวนน้ำเสมอ ปลาที่ลอยตามน้ำมีแต่ปลาตาย มนุษย์ต้องต่อสู้กับอุปสรรคเหมือนปลาที่ว่ายทวนน้ำ ผู้ที่ปล่อยโชคชะตาไปตามเหตุการณ์ ก็เหมือนคนที่ตายแล้ว เป็นการแน่นอนว่าเราไม่สามารถจะผ่านชีวิตไปโดยปราศจากความยากเข็ญ ความทุกข์ร้อน โดยไม่ประสบความล้มเหลว หรือต้องตกอยู่ในห้วงแห่งความลำบากครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีคู่กัน ในเวลากลางวันที่แสงแดดแผดเผา ก็ยังเป็นร่มเงาให้ความร่มรื่น ชื่นเย็น ห้วงทุกข์ก็เหมือนกับห้วงน้ำ การที่เราตกไปในห้วงทุกข์ลำบากก็เหมือนกับเราตกลงไปในน้ำ ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็น เราก็ต้องตาย แต่ถ้าเรามีกำลังและว่ายเป็น พยายามว่ายกลับขึ้นมาให้ได้ ร่างกายของเราก็จะบริสุทธิ์สะอาด เพราะน้ำจะช่วยชำระสิ่งโสโครก เครื่องแปดเปื้อนในตัวให้หมดไป เราจะกลายเป็นคนบริสุทธิ์สะอาดและตั้งต้นชีวิตใหม่ได้ดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเวลาที่เราตกอยู่ในความทุกข์ยากนั้น เราจะได้รู้จักตัวเอง รู้จักเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง รู้ว่าใครดีใครไม่ดี สิ่งไม่ดีอะไรที่ได้ทำไว้ จะระดมเข้ามาและให้ผลร้ายแก่เราในเวลานั้น ถ้าหากเราพยายามต่อสู้ให้ได้ ก็จะปลดเปลื้องเรื่องร้ายทั้งหมดให้หมดไป แล้วตั้งต้นชีวิตใหม่ได้อย่างสะดวกสบาย มีภาษิตอีกตอนหนึ่งกล่าวไว้ว่า ว่าวลอยขึ้นสูงได้ เพราะเหตุที่ต้านลม ถ้าลมหมดว่าวก็จะตก มนุษย์เราจะขึ้นสูงได้ ก็เพราะต้องต่อต้านอุปสรรค ชีวิตที่ไม่เคยประสบอุปสรรค จะหาความก้าวหน้าไปไม่ได้เลย ซึ่งหากเราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคแล้ว เราก็จะหาวิธีสร้างกำลังกาย กำลังใจ กำลังความคิด กำลังสติปัญญาขึ้นมา เพื่อต่อสู้กับอุปสรรคนั้นๆ และเมื่อเราผ่านไปได้ เราก็จะมีความเข้มแข็งขึ้น ทั้งทางร่างกายและจิตใจ รวมถึงสติปัญญาอันเฉียบคม และชีวิตก็คือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง อุปสรรคคือหนทางไปสู่ความสำเร็จครับ ขอให้ท่านผู้ฟังได้ใช้เวลาและโอกาสในชีวิต พัฒนากำลังกาย พัฒนากำลังความคิดและสติปัญญา พัฒนาความเข้มแข็งในจิตใจ เพื่อไว้ใช้ในการต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายที่จะเข้ามาในชีวิตกันนะครับ สวัสดีครับ